มาสวัสดีครับบาทนี่มาลงบึงได้บ่นี่บาทนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาอย่าพา จะพาจะพา
โอ้ยมันก็สิเปิดกล้องพี่น้อง
เจ้าสิไทยได้บ่ล่ะ
ตายแล้วพี่น้องบาทนี่อ่า
ตกตั้งก้อนตั้งกล่องดีกว่า
ใส่ไหนเฮียไงเขาอยู่ใส่
เดี๋ยวช่างจะเฝ้าไป
ผู้นำทีมงานแล้วก็ครับพี่น้องเสียนเลียดครับ
ยี่ ยี่ยัดเข้าไปยี่จี
ฮะ
ยัดเข้าไปให้พูด
สายธรรมศาสตร์บ่นี่
ไอ้ลิศคือบ่ทันวะแต่ไอ้ลิศเอาตัวได้พอดีเลย
วันนี้มาสายธรรมศาสตร์พี่น้องวันนี้ นะครับเชียนโพดกันมาครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับวันนี้ครับ ถึงเหียซุ่มถึงเหียซุ่ม มาในสร้างตี ตัวจ้าครับตัวจ้า
โอ้ผมหมายถึงว่าอยาก ได้เลาะฟังผมไหม โอ้ยอย่าเฮ็ดแห้งอย่าเฮ็ดแห้ง
นะครับมาลองเหียใหม่จักศอกก็เหียเจ้าเสียนเลียด เหียจักศอก
บ่อนอยู่ในแหบ่ ไผในแหบ่น่ะ
แม่น
มาเลยครับสั่งตีคือไพ่นอบาทนี่ถึงกับไพ่พี่น้อง เออ
อีซ้อ
เออคือห้าวทางพ่อของสี่รอบบาท
บอกว่าเขาฟังเขาฟังว่าซั่น
ห้าวเหียสวดไม่พี่น้องห้าวทางพ่อบาทนี่ สวดเท่าหน้ามงตัวนี้
อุตปาโอ้ปะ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 
พุ่นปลานางติดมาเสย
เสเสโอ้โหตัวปลาตัวใหญ่ตัวนี้แม่
สูตรไหมพี่น้อง
สูตรห้าวตั้งเผา
เบิดมือละมือนี่เฮาเบิดมือละมือนี่
นะครับเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา
นี่ไม่หมดได้นี่
เขาบอกเคยมาวานเทียได้นี่
ปลาปลาครับปลา
เอาโซ่กันนะ
อืมปากเอารถทอ
เสขึ้นมาเบิ่งกันนะ
ไอ้ตีไฟเดี๋ยวไหนมาเนี่ย
แหไม่ก็แหเก่านี่
โอ้ยมันจะตัวนี้น้อยลอกออกลอก
พักเกษตรอีหลีวะ
ก็เสียเข้ามา
เกษตรกับจอก
กูคุณไปเริ่มอัดให้ฟัง
แมวน้อยหีหมอย
นู่น
<laughs>
นี่ไม่เบิดเพิ่นว่า
ฟังหนะครับ โอ้
เห็นบ่เขาตึกกับป่ามึงมาตึกเอาใหม่อยู่นี่บ่
บัตรที่ตัวห้าตัว
ป้าครัว เนี่ยครับไอ้ตีเอาแง่มาให้ช่าง
ครับบรรยากาศกินข้าวบ้าพี่น้องมานี่ ฮะ ซุ่มเหียซุ่มเหีย
เนี่ยเอาอย่างนี้ดีมันจะติดติด
โอ้หันเป็นโน่นบ่นั่น
โน่น
ตึกตู้ตึกเขาฟังอยู่นี่
เอาครับบาทที่สองพี่น้องบาทมาเบิ่งรุ่นน้ำกันนะครับไปสิมันบ่มันครับ
เรื่องกูสิเก่งกูเหี้ยถ้ากูสิเก่งลงเหี้ย แห้งกูเลยมันโดดน้ำ
บาทสองครับบาทสอง อืมถึงกับรอดถึงกับรอดครับพี่น้อง
บ่หลอดพ่อตัวเด้อ บ่หลอดพ่อตัวล่ะ
จะได้ให้พวกทักหลายเมียดาดิ เศร้าเหียได้บริษัทเว้ายุ่งเสีย เห็นยักยัก
โอ้ยบักคับดกคักว่าสี
เฮ้ยพี่เอาอยู่ เอา
มันขึ้นไว้แท้
โอ้ยเร็วกว่าโพด
แล้วเด้
ไว้
บ่ขึ้นไปจังไดพุ่น
เนี่ยมึงว่าบาทนี่ จังเป็นจังพี่น้อง
จังบ่
ป่านนี้เขียง
ป่านี่ไงแข็งแก่นคนหลอน
อ่าสวัสดีเราขึ้นมาเบิ่งกันนะ อ่าไปจะขึ้นก่อนอ่ะ ลำนี่ขึ้นก่อน ยกโซ่ยกโซ่
โอ้ปลาไข่ว่ะ
บ่มีดอกปลาใคร
ปลาแม่ สมุนไพร ที่มีคนอีกอยู่บ่
โอ้ ปลาเสียมครับปลาเสียม
มานั่งหน่อย ไม่มีใคร
กับปลานั่งคือเก่าด้วยเหรอนั่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าปลานั่งคือเก่าบ่เป็นหยังนับแต้มไหนคือกัน
นับไปก่อนวะ
เออบ่ผิดกฎบ่ผิดกฎ หนึ่งนั่งคือกัน โทรศัพท์มันจากโฟกัสบ่ดีอากาศมันร้อน
ได้กันถึงที่แท้
บัตรที่สามครับพี่น้อง
ฟาด ติ้งนี่มันยังตัว แต่ว่าฟาดติ้งหรือมันพวกเครื่องปืน น้ำตื้นบาน ก็ไม่พาหยังไม่กัน
ปลาใหญ่ถึก อีหลี
นี่ที่จังได ลงตีนอ้อมย่านแหย่านแหลง
เกินเหี้ยเกินเหี้ย
ป่าใหญ่มวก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  ป่าใหญ่ถือไปตรงพี่น้อง
บ่แม่น
รุ่นเหมือนกันครับ
แต่ว่ามันเกินแหเด้
ป่าเลี้ยเหีย <laughs> เอาก็ดีจ้าหมูไทยใจน้ำ <laughs> อาไฟเชียวขึ้นก้อนเหี้ยสองลำ เลิกบ่น้ำ
พันบ่บุ
ลมเหียห่าวฟังมันเปลี่ยนบ่
เห็นพอแล้วเห็นหยังวะคือหลายเหรอ
อ่ะเอาขึ้นครับเอาขึ้น วางเลย
โอ้ได้นั่งหนึง
หยังบุ
โอ้ถึงกับนั่งครับถึงกับนั่ง วางไหนเฮียไงพื้นนั่น เฮ้ยนั่นเอาของแท้ลงเลยบักงัดวางเฮาแม่
โอ้ ของแท้ไว้สามสี่หนังเว้ย ปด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 
อันนี้จักนั่งยังบูเฮียล่ำนี่ <laughs> เอายังปลาหมึก
ก่อนเลยเด้อก่อนเลยเด้อ
นะครับเอาขึ้นเบิ่งกันนะค
ท่านหมู
ือว่าปลาต่ำ
ตามอยู่ตัวนี้อยู่บ่อยู่
อ่ารุ่นไปน้ำกันครับพี่น้อง รุ่นครับรุ่น
เห็นไหล
พุ่นหมูป่าตะหนาวพุ่น
อืมคุณหมูป่าไม่อยาก
เห็นหมูป่าบ่พี่น้องโอ้หยาบหยาบอยู่พุ่น
บ่ต่ำ
ขอเผาแล้วขอเผาแล้ว
บ่ต่ำบ่ต่ำ
มันนอนเผาแล้วนอนอูแล้ว
ของแท้เฮียมันได้กับมันดอกเฮา ตะบอกให้กำลังใจเด้
โอ้ย
โอ้ ย ป่าเนี่ยเขียงอีกแล้ว
ปวดแม่งเองก็บ่อยู่แล้ว
นั่นดิหนึ่งนั่งตอนนั้นน่ะ
แต่หนึ่งนั่งกับตัวนี้บ่อยู่
บ่ไปยังเขาได้ปะนั่งได้สองแต้มแล้ว
อาจารย์บอง
โอ้สามนั่งดิ
สามนั่งนี่ครับ
เอาครับ สามขวดกำลังเอาขึ้นวันงัดขึ้นงัดขึ้น
ต่อเดี๋ยวป้อง เดี๋ยวป้องนึงแล้วเดี๋ยวป้องนึงแล้ว
วางเลยจังนั่ง โอ้จังนั่ง
เดี๋ยวป้องนึงแล้ว
แง่งหนึ่งครับแง่งหนึ่ง
กระเทียกใส่ทองหันเดี๋ยวป้องนึงแล้วหัวหน้าทาง เทียกทองเดี๋ยวป้องหัน
กระบาดมาจังได อืมเอาลงนะเอาลงไปนี่ โทรศัพท์ติดตัดก่อนอยู่นี่ การฮ้อน
เออ มาเว้ย
โอ้ยใส่ก็น่ะ สาหร่ายเจ้านั่น
เปลี่ยนขึ้นอาจารย์เนาะ กัน
<laughs> เออ
เปลี่ยน
หักมาหักมาทางหักมา
โอ้ยบ่ได้ซุ่มเข้าไปคุณได้บ่ถือเด้ หักมาหาข่อยพี่เจ้าบ้องเลย เบรกเอา ไปเรื่อยความความไปทางเลย เหียกเลยเนาะ
หักเข้ามา
ครับ ที่เขาฝูงวะ
เอา
โอ้เขาฝูงป่านป่าแซลมอนแต่เฮาก็เลย
โทษมากเลย เอา
นี่ครับจุดศูนย์กลางครับพี่น้อง
ไปด้านหน้า
สไลด์ไปแน่นี่
มาโลกประตูไปหน้า
เอาเอาเอา กดลงมาอะไร
นี่จะเอิ้นซุ่มแห
ล่มแพ้นั่นนี่จีไปเขาไปล่มกันนะล่มกันนะ
เฮ้ยบ่มีหม่องร่มดอกนี่มันซ้ำกันเบิด
อืม
พุ่นไป
เอ้าเบิ่งคนเอาแท้เอาแหคือกันล่ะมีป่าบ่
รอดบ่วะ เขาคือหารอดกูบ่แดกแม่งล่ะ
ฟังบ่จอมีตี
เฮ้ยถึกไหมลากข้างไหล
ว้ายบ่ยานเด้ดึงดังเดียว
เสี้ยนลากแหบ่จักบ่อยู่กลางวังใดหมู่ข่อยก็ต่อสายกันไดเด้
อืม บ่ว่าหนูขึ้น ขึ้นหมูตายมากินอาจารย์ไปเร็ว
ขอน้ำแล้วขอน้ำแล้ว
เขาน้ำยกสองครับพี่น้องบาทนี่อ่ะ ตีละครั้งยกสามตัว
เดี๋ยวลงวังเด็บจังสิพ่อกันของยัง
ดีฟองขาด <laughs> ว่าข้าวซัดขาดจริง ตายเขาหน้าดังเขาเบิดบาดเจ้าของ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น
อุ้ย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 ขึ้นจำ
รุ่น ถึงกับขึ้นจอม
เราแท้นี่เป็นจังซี่เหรอจ้ะ
อือเหมือนกันนะ โอ้จอกครับจอก
คือหน่อยแท้ สูงอันสูงเทิงเลยบ่อยู่นี่
โอ้บาแล้วผัวเทียที่ประมาณ
ก็เบิ่งเอาเนี่ย
ครับ
ไปหลังวัดต้นทีเดียวขึ้นในก็ลบ
บรรยากาศรอบบึงพี่น้องโอ้ตึกอยู่บึงใต้ครับวันนี้คือมาตึกบึงเทิงร่องบึงสิมันบ่ถ้าได้ป่นได้แก้วว่าเฮามื้อนี้
บัว เสียเขาห้อง
บึงนี่กว้างตะไนเลยพี่น้องบาดนี่ ความหมู่ป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทาข่อยอ้วยแน่ ไปเลี้ยวไปไป
บ่เลิกตัว
ครับเข้าฝูงครับเข้าฝูง
ไปตี
เอานี่เขาจกออกเบิดดินี่
ซัดตีซัดเนาะ ทำเลยหายโคตร
นะครับหมูป่าครับซัดซัดไปเจ้ากับตุนไผ่ก็พอแล้ว
อัดเข้ามาอัดเข้ามา
เอาครับพ่อฝูงจะเงียบไว้พี่น้องเงียบไว้รุ่นมันน้ำกันครับ
เอาเอา
ปลาเต้นปลาเต้นครับ สาม สองหนึ่งมันมันนะอืมนี่ครับเออเจอกันซุ่มเหีย อิหยังก่อนนี่
เฮียไม่ได้พื้นนี่ไงเนี่ย
ใส่ซื้อเหียเนี่ยบาทซื้อหยังก่อนนี่ รีดเหียเจ้าซื้อหยังนี่
นี่นี่บ่ได้เอาพื้นหน่อยลงนี่
เอามาเอาเลยเนาะ
ใส่บักจอบร้อยอยู่ใส่นี่
เจ้าว่าถึงว่ามันก็นิ่งๆของว่า หุ่นมันพกมันว่าถึงแต่
ครับเหียใหญ่พี่น้องซื้อเหียซื้อเหียหยังเหียเจ้า
ใครอยู่บ่ของกันดอก
โอ้ยน้ำบ่เลิก น้ำบ่เลิก นี่
ครับรุ่นน้ำกันครับพี่น้องบาท
แถวนี้มัน
อ่ะพี่น้องบักโพโลปะทะกันกับบักจอบร้อยบักจอบร้อยข้างล่างไหนนี่ กองว่า
จอบเลยเตรียมไว้ยังก่อนครับพี่น้อง
บักบักโพโลเรียบร้อยกันละเกมเหมือนกันพี่น้อง
ตรงตัวนี่ตีมีจีรีอยู่
อ่าบักต้องตัวก็มีบาทนี่
มันของยังวะ ของยัง
เอาน้ำบ่เลิกตัวนี่
หินน้อยพวกนี้ล่ะ
เนาะครับพี่น้อง
แน่นอุ้งๆเบิดเลยนี่ อีหยังบวกพอดี บ่เลิกสตี้สิพอ
เอาครับเอาขึ้นครับตรงตัวเอาขึ้นแล้วพี่น้องบาทนี่
ตัวไม่หยาบ
ต้องตัวอยู่แล้วต้องตัวอ่ะ
เอาครับหนึ่ง
โอ้ยไม่
สองสาม
อ๋อในดิมันหยาบหยาบ
โอ้ครับ
มันเป็นนาผา
โอ้ ตัวปกลุ่มใหญ่ครับ ปกลุ่มตัวงามอยู่
เว้ยป่าไหลอยู่ป่าไหลอยู่ไหลบ่ได้ไปเลย
ขนาดสาวตีต้องถือกูตี
หือไหลอยู่ที่จานบองเต็มเลย
คือบ่ค่อยตุ่มพื้นได้มันจะตุ่มง่ายจัง
คือคุณต้องข่อยนี่สิได้คิดว่า
เออ
ไปสร้างไปตุ่มเลย
ว่าไอ้คนมาเช้าอะไรเดี๋ยวข่อยตุ่ม
ดังห้างมากลากเอาโลด บักสิบแปดไงเฮามาลากเอาโลด
มองมองคอขวดพอดี
ไปใช้เบิดละป่า
อืมก็วางสั่น
มองคอเกี่ยว
เปิดตีนเฮียกำลังรวดแล้วเนาะ
ข้างหลังเนี่ยไม่เต็มเลย
เป็นปากก้อนเบิดบ่มึงหั่น
ว่ามันเป็นคอขวดแม่มองโค้งแม่
โอ้
โค้งพอดี
ว่าเป็นปากก้อนเบิดมึงหั่น โอ้มีแง่เขามาอีกจัง
ปลาข้าวด้วยนั่น
เฮ้ยเหรอโอ้ข้าวแท้เลยพี่น้องขึ้นพุ่น
ออกจากไม้
ปลาข้าวเลยเห็นก่อน
เสียงหางน้ำเสียตามบัดนึง
เมื่อเราเนาะห้าวดิ
ขึ้นเลย
จุ่มลงบ่
โอ้ยบ่ตุ่ม
เอ้าห้าไม่
บ่มีตุ่มติโอ้ปลาเนี่ยแข็งอีกแล้วพี่น้อง โอ้
แต่ว่าถ้านี่นี่ยังติ่มอยู่นี่
ขนาดของใหม่ครับพี่น้องเนี่ย
ก็อยู่น้ำใหม่นี่แล้ว
พูดอ่ะป่า
ป่าอะไรอยู่
บ่มีปลานางจักตัวครับบ่มีเลยปลานางบักจอบร้อยกับบ่แม่นห้าวทางเข้าบ่
โล
โคโลติชื่อเพิ่น โอ้ยตั้งชื่อเหียแต่ละคนแหม
ใจเย็นๆตึกแฮงหึกกุ้มเอาเนี่ย
เขาวิดไปยังน้อยนี่ก็วิดแล้วนี่
บ่มันตุ่มบ่ได้ก็มันตุ่มได้
เออมันตุ่มบ่ได้
โอ้ปลาจอกต้น
เฮ้ยถึกลิงเด้
จอกใหญ่กับจอกใหญ่
ไปนอนลงไปถึกลิงก็ดี